สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะนี่สวัสดีแค่เห็นสวัสดีค่ะ ย่าหลานกินนัวจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานด้วยนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ฝากขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจที่มีให้ย่าหลาน ขอบคุณค่ะ อันนี้ย่า ไม่มีอะไร มีแต่ ขาไก่ ต้มตำขาไก่ เอาอันนี้มาด้วยเอาข้าว เผื่อเจ็บ เผื่อเผ็ดแล้วท้องไส้ <laughs> ชอบกินเผ็ด แต่ท้องก็กลัวห่วงเหมือนกัน <laughs> มาจ้ากินข้าวกับย่าหลานจ้า ค่ะ เพียงหาย
แม่เจ็บขา
ค่ะ หายหาย มีขนุนอ่อน อร่อย มันขนุนอ่อน ขนุนอ่อนกับมะเขือ
แม่เห็นบิน แม่เห็นบินแม่
แซ่บๆไปกับย่า
แม่เห็นบิน
ครับ
มันเสียบินนู้นอ่ะ
เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน แซ่บๆไปกับย่าหลาน
ป้าป้าป้า แม่ป้าแม่
เอา แกะออกไม่เป็น <laughs> แกะขาไก่ออกไม่เป็น
เผ็ด เผ็ด แม่เผ็ดมาก
ไม่เป็นไร
แม่เผ็ด แม่เผ็ดมาก
เผ็ดอ๋อ มันกินไม่ได้แล้วเนี่ยเผ็ด
แม่เอาลง
อืม
เอาลงค่ะ
เอา
เอาลง
ฮะ
เอาลง
ฮะ
แม่เอาลง
ไม่เอา เผ็ด <laughs> อร่อย อืม ถือดีลูก
ขอ แม่ขอแม่
อืมค่ะ
โอ้
กินข้าวแก้เผ็ด เช็ดมือไปเช็ดมือไปลูกไป
แม่เอาละ
อืม เก็บลูกเก็บ ปิดปากด้วย ปิดปากด้วย อร่อย ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ด้วย อาหารแถวบ้านนั่นแหละ
แต่แบบ
มาจ้ากินกับย่าหลาน ทั้งเจ็บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลย ว้า เผ็ดทั้งแซ่บ
น้ำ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 แม่แม่แม่ น้ำน้ำ
หนูนั่งดีลูก
โอ้โห
นั่งดีนะครับ คนเก่ง นั่ง เผ็ด
นั่ง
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 นั่งเลย กินคนเดียวไม่เป็นไร <laughs> กินเองกินเอง
แม่จะว่า
ไม่ต้อง กินข้าวกับย่าหลาน
แม่จะไป
ส้มตำ
แม่จะไป
ส้มตำเผ็ด ไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อย ส้มตำต้องกินเผ็ดๆ ถึงจะแซ่บ มองซ้ายมองขวา ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มาจ้ะ ใส่มะนาว มะนาวทั้งสวนเลย <laughs>
นะ
เผ็ด
ได้ได้ได้ แม่ใครอ่ะ
ครับ
แม่ใครอ่ะ ใครอ่ะ แม่
ขาไก่เปื่อยมาก ฮะ
ใครอ่ะ
ค่ะ
แม่ใครอ่ะ
ครับ ขาไก่เปื่อยเปื่อย ผิงไฟไป อุ่นต้มไป <laughs> ต้มไป ผิงไฟไปด้วย มันหนาว ผิงไฟไปด้วย ต้มไปด้วย เผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยส้มตำ ส้มตำต้องเผ็ดๆเนี่ย มีอะไรใส่หมด ข้าวโพด <laughs> ใส่ไปเดี๋ยวมันอร่อยยังไง ปรุงส้มตำให้แซ่บเพราะว่า มันจะแซ่บเองอะ มาเพื่อนๆกินกับย่า
โอ้ใครว่า โอ้ใครว่าไหม
ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ย่า
ค่ะ
กำลังใจให้ย่าหลาน
ค่ะ ค่ะ
มีกันอยู่แค่นี้แหละ หลานสี่คน ปู่กับย่า เลี้ยงกันไป
ด้วยกัน
สู้กันไป จนกว่าจะหมดลมหายใจ สู้เพื่อเขา ไอ้เราแก่แล้วไม่ไปหวังอะไรเยอะแยะหรอก ทุกวันนี้ก็สู้เพื่อเด็กๆ ทำแค่มีเงินมาเลี้ยงชีพ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เด็กๆ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเด็กๆ แม่หิวแค่นั้นนะ เผ็ด ทั้งหนาวทั้งเผ็ด ขนลุกหมดแล้ว ทุกวันเนี่ย ทำ ก็เพราะห่วงเด็กๆ ห่วงเด็กกลัวไม่มีกิน แต่พ่อสองตายายอ่ะ กินนิดๆหน่อยๆก็อิ่ม แต่เด็กๆอ่ะ เขาโตขึ้นทุกวัน กินเยอะขึ้นทุกวัน แก่ กินไม่ได้เยอะ เผ็ด <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลาน ย่าหลานกินนัวจ้า ขอบพระคุณมากๆสำหรับกำลังใจ ขอบพระคุณมากๆจ้า ขอบคุณค่ะ